สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการจิตอาสาพัฒนา ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 912 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะ รายการจิตอาสาพัฒนาวันนี้วันสำคัญวันสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เอกษัตริย์แห่งกรุงธนบุรี ผู้กอบกู้เอกราชชนชาติไทยค่ะ มาติดตามวันคล้ายวันปราบดาภิเษกสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช หรือสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี ทรงมีพระนามเดิมว่าสิน พระราชสมภพเมื่อ 17 เมษายน พุทธศักราช 2277 ค่ะ เมื่ออายุครบ 13 ปีได้ถวายตัวเป็นมหาดเล็กและปฏิบัติราชการจนมีความดีความชอบ ได้เป็นพระยาตาก ปกครองเมืองตากค่ะ จนปีพุทธศักราช 2309 กองทัพพม่ายกทัพมาตีกรุงศรีอยุธยาในสมัยพระเจ้าเอกทัต จนล้อมเมืองไว้ พระยาตากเห็นว่าสู้ไม่ได้แล้วจึงนำทหารตีฝ่าวงล้อมออกมา รวบรวมกำลังพลที่เมืองจันทบุรี ก่อนยกทัพกลับมาตีพม่าที่กรุงศรีอยุธยา กอบกู้กรุงศรีอยุธยากลับมาได้ในเวลา 7 เดือนค่ะ หลังจากนั้นจึงตัดสินใจย้ายเมืองหลวงไปอยู่กรุงธนบุรี ทรงปราบดาภิเษกขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์ ทรงพระนามว่าพระบรมราชาธิราชที่ 4 ครองกรุงธนบุรีอยู่ 15 ปีค่ะ นับว่าเป็นกษัตริย์พระองค์เดียวที่ปกครองกรุงธนบุรีปี 2553 คณะรัฐมนตรีจึงมีมติกำหนดให้วันที่ 28 ธันวาคมของทุกปีค่ะ ซึ่งเป็นวันที่พระองค์ทรงปราบดาภิเษกเป็นพระมหากษัตริย์ เป็นวันสมเด็จพระเจ้าตากสินค่ะ และถวายพระราชสมัญญานามว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชค่ะ เพื่อยกย่องพระองค์เป็นวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ของชาติไทย ผู้กอบกู้เอกราชให้ชนชาติไทยค่ะ อีกสักครู่มาติดตามในส่วนของรายละเอียดกับรายการจิตอาสาพัฒนาค่ะ